ตามกระบวนการทำงานกับคนไข้เราจะไม่ได้บอกคนไข้ว่าควรจะทำหนึ่งสองสามสี่แต่คนไข้จะต้องเป็นคนเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเขาเองเพราะสุดท้ายชีวิตเป็นของเขาอะ
อืม
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit พอดแคสต์อีกเช่นเคยนะคะแล้วก็วันนี้อยู่กับช่วงเวลาของพูดคุยเนาะแต่ว่าวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องแบบชิลๆสบายๆอีกเหมือนเคยก็คือเรื่องของมูเตลูค่ะพี่อีฟ
ค่ะน้องเจน
ก่อนอื่นพี่อีฟมูหรือเปล่าคะ
คือเอาจริงๆอาจจะไม่ได้เข้าใจนิยามของคำว่ามูเตลูมากอะไรเงี้ยแต่เท่าที่เข้าใจคือมันก็คงเป็นการแบบเหมือนการขอพรให้เราได้อะไรบางอย่าง
อือหือ อือหือ อ่า
ตามความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจนอะคิดว่ามูเตลูอะมีหลายเลเวลอย่างถ้าพี่อีฟอาจจะเป็นมูแบบไหว้พระขอพรเฉยๆใช่ไหมคะแต่ว่าก็จะมีมูแบบสายวัตถุมงคลอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นสิ่งของเอามามูเช่นกำไลอะไรนะคะยกตัวอย่างหรือว่าจะเป็นมูการดูดวงอะไรเงี้ยหรือว่าการแก้เคสหรือว่าการแบบจัดทริปไปมู
อืม อืม อืม
ในสถานที่ต่างๆที่เรามีความศรัทธาในที่นั้นๆหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของพิธีก็ได้บางทีอาจจะต้องมีร่วมเข้าพิธีนี้แล้วจะดีในเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ฮะ ค่ะ อืม
มีหลายเลเวลของมูเตลูมากๆ
อืมค่ะ
แล้วพี่คะมูเตลูกับจิตวิทยาเนี่ยมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันยังไงไหมคะ
ความเชื่อมโยงคงเป็นเรื่องของการที่แบบทำงานเกี่ยวกับจิตใจ
อ่า
ค่ะ อืมอืมเพราะว่ามันคือการที่ถ้าเข้าใจไม่ผิดแล้วกันเนาะแบบนี้เพราะว่าจริงๆต้อง disclaim ตัวเองก่อนว่าอาจจะไม่ได้เข้าใจว่ามูเตลูอ๋อมันมีแบบหลายเลเวลหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เท่าที่มีข้อมูลคือเหมือนการมูเตลูมันก็คือการทำให้เรารู้สึกสบายใจเหมือนมีที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่
การที่พูดถึงจิตวิทยาแน่นอนว่ามันก็พูดถึงเรื่องของจิตใจ อยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ว่าความเชื่อมโยงมันคงอยู่ตรงนั้น
อืม อื
ค่ะอืม
ม มาคำถามอีกคำถามหนึ่งที่อาจจะค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงก็คือเฮ้ยทำไมเวลาที่เราไม่สบายใจนอนไม่หลับเครียดกังวลใจเราเลือกที่จะไปหาหมอดูมากกว่าการที่จะไปพบจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาค่ะ
อืม การไปเจอหมอดูมันคงได้อะไรที่รวดเร็วกว่าสบายใจเร็วกว่าคือหมายความว่าความต่างของสองอย่างเนี้ยมันอยู่ตรงที่ถ้าเราไปเจอหมอดูคือหมอดูก็ใช้การประมาณการจากสิ่งที่เขาได้เรียนมาเนาะแล้วเขาก็สามารถแบบบอกได้เลยให้คำแนะนำได้เลยว่าเราต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรบ้างตามเรื่องที่เราแบบไม่สบายใจเงี้ยแต่กระบวนการของทางด้านจิตวิทยาไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์หรือนักจิตก็ตามเราจะต้อง
อืม อือหือ
base on หรือว่าวางข้อมูลอยู่บนพื้นฐานที่มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเขาจะต้องช่วยเราในการที่จะแบบตั้งคำถามหรือทบทวนตัวเองหรือว่าวิเคราะห์ปัญหาที่มาที่ไปของความเครียดหรือความไม่สบายใจของตัวเขาเองว่ามันไปมายังไงมันก็คงต้องใช้เวลาในการค่อยๆเดินทางสำรวจไปด้วยกันถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขา
อืม อืมมันใช้เวลา
มาก มากมากไปกว่านั้นคือตามกระบวนการทำงานกับคนไข้เราจะไม่ได้บอกคนไข้ว่าควรจะทำหนึ่งสองสามสี่แต่คนไข้จะต้องเป็นคนเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเขาเองเพราะสุดท้ายชีวิตเป็นของเขาอะ
อืม
คือเราแค่มีหน้าที่ทำให้เขาเข้าใจว่าโอเคมันเกิดขึ้นแบบนี้เป็นเพราะว่าเขากำลังเจอแบบนี้อยู่แล้วเขาจะทำยังไงกับตัวเองหรือเขาอยากจะทำยังไงกับตัวเองเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
มันก็อาจจะเป็นอันนึงที่ทำให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่รวดเร็วและมันไม่ทันใจ
อืม จริงค่ะ
แต่พี่ว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนอย่างที่น้องเจนบอกเราแค่มองเห็นว่าเออรู้แหละว่าไม่สบายใจไปเจอเนี่ยประมาณแบบครึ่งชั่วโมงมันสบายใจแล้วแล้วเขาใช้ชีวิตต่อได้พี่ว่ามันก็ไม่แย่ที่เขาจะเลือกวิธีการแบบนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้ว่ามันเกิดขึ้นซ้ำๆแล้วมันมาบ่อยๆไปหาหมอดูและได้วิธีการมาแต่มันยังไปต่อไม่ได้การที่เขาจะเปลี่ยนวิธีบ้างด้วยการแบบมาเจอจิตแพทย์ก็ดีหรือมาเจอนักจิตก็ดีพี่ว่ามันก็คงเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
อือหือ อื ม แต่เท่าที่ฟังพี่อีฟเมื่อกี้นะคะเราย้อนกลับมาที่ตัวเองเออมันเห็นภาพมากขึ้นอะไรนะที่ทำให้เราอะตัวเจนเองอะเลือกไปหาหมอดูคือเออจริงมันมีความไม่สบายใจแค่สมมติหนึ่งสองสามอย่างมันน้อยมากๆแล้วเราก็เลือกไปหาหมอดูเออแป๊บเดียวเองสบายใจแล้วเออถ้าทำอันเนี้ยมันน่าจะ
อืม
work นะเออแต่ถ้าอันนั้นมันอาจจะไม่
อืมอืม
work นะมันก็ไม่ต้องมานั่งถามตัวเองต่ออาจจะเชื่อหมอดูไปซะ50%แล้ว
ค่ะ อืม
นักจิตวิทยาหรือคุณหมอที่เจนเคยหามาเนาะจริงๆมันใช้เวลาและมันจะต้องฉันจะต้องมาหาทางด้วยตัวของตัวฉันเองจริงๆและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ด้วยว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืมอืม
มันจะใช่ไหมเพราะว่าเราเลือกเองค่ะแต่ถ้ากับหมอดูอะเรารู้สึกว่ามันน่าจะใช่แหละ
อืมอืมอืม
อืมมันก็เลยทำให้เราแบบเออตัดสินใจไปหาหมอดูก็ได้
ความน่าจะใช่บางทีมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้
ใช่
อืม
มันแต่เหมือนแบบเราก็เชื่อไปแล้วว่าเขาบอกว่าใช่มันจะดีขึ้นหมอดูใช่ไหมคะเออมันต้องใช่แน่เลยแต่หมอหรือว่านักจิตวิทยาที่เจนเคยเจอเขาไม่ได้มาบอกว่าเธอทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแน่นอนอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ confirm แบบนั้นเราก็เลย
อืมอืม ค่ะ
ลังเลเออมันก็อาจจะเป็นที่นิสัยของตัวบุคคลด้วยใช่ไหมคะอืม
อืมอาจจะมีส่วนค่ะ
อืมเราก็ทีเนี้ยค่ะเราจะเขาเรียกว่าพึ่งการดูดวงหรือว่าสายมู มูเตลูยังไงให้ไม่กระทบกับตัวเองเพราะขอเล่าก่อนนิดนึงของเจนอะมีประสบการณ์ตรงค่ะพี่อีฟก็คือช่วงนั้นเจนไปดำน้ำแล้วก็มีเรื่องไม่สบายใจที่ไม่เกี่ยวกับการดำน้ำเลยก็ไปดูหมอดูก็มูเตลูนิดนึงเสร็จแล้วหมอดูก็ทักว่าเนี่ยหนูอะจะไปดำน้ำใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อือหือ อือหือ
จะไปทำกิจกรรมกับน้ำใช่ไหมอย่าเพิ่งไปนะเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบไม่ปลอดภัยเรื่องอะไรเงี้ยเราก็แบบหมอดูรู้ได้ยังไงว่าเราจะไปดำน้ำเราก็เชื่อแล้วใช่ไหมคะหนึ่งมันอาจจะอันตรายจริงๆก็ได้นะ
อืม ค่ะ
แต่หมอดูก็บอกว่าเอ้ยงั้นลองไปไหว้พระอันนี้อันนี้อันนี้นะอะไรเงี้ยเราอ่ะก็เป็นทุกข์หนักมากค่ะพี่อีฟเพราะว่าเราอ่ะอยากไปมากแล้วเราก็มัดจำไปแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อตัวเจนเองนะสุดท้ายเจนก็เลือกไม่ไป
อืม อือหือ
เออก็เลยต้องถามพี่อีฟอย่างงี้ว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้มันไม่กระทบกับเราดีแล้วถ้าหมอดูทักแบบในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัยอันตรายอะไรเงี้ย
อืมอืม
เรา ควรจะทำยังไงให้จิตใจเราแบบไม่เครียดดีคะ
พี่ว่ามันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดีแล้วเราเองเราควรจะประเมินมันได้ด้วยถึงสิ่งที่เขาพูดถึงว่ามันเป็นแบบนั้นจริงไหมอะไรเงี้ย
อืม อือหือ
คืออะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดีเนาะอะไรที่มันน้อยไปมันก็ไม่ดีคือการที่หมอดูทักแบบนั้นมันก็มีโอกาสทั้งที่จะเกิดขึ้นได้และไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแบบว่าตระหนักกับตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดถึงอะมันมีโอกาสสอดคล้องกับความเป็นจริงได้แค่ไหน
ค่ะ อืม
เอออย่างสมมุติว่าเราสามารถมองโลกได้ผ่านความเป็นจริงอะว่าอ๋อโอเคไปดำน้ำมันเสี่ยงอยู่แล้ว
อืม
ใครพูด10คนก็บอกว่าดำน้ำมันเสี่ยงแต่เสี่ยงแล้วที่ผ่านมาเขาดูแลกันยังไงอ๋อมันก็จะมี safety มีครูสอนว่ายน้ำมีอุปกรณ์ว่ายน้ำโอ้แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างดำน้ำล่ะก็ต้องกลับมาดูว่าอ๋อเกิดอะไรขึ้นที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างคือมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดีเราฟังได้แต่เราจะ ชั่งใจในการเชื่อ
อืม
หน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะอย่างที่น้องเจนบอกโอ้มันทำให้เราไม่สบายใจอย่างมากนั้นแปลว่าเราเชื่อ
อืม
อย่างสุดหัวใจเราว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆแต่ถ้าลองทบทวนกลับไปดูว่าในการดำน้ำหนึ่งครั้งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในความไม่ปลอดภัยหรือความอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นพอเรารู้แล้วปิ้งปองโอเคมันคืออันตรายนี้แหละเราก็ป้องกันมันไว้ตั้งแต่ต้น
อืม
เราก็ยังเชื่อและเราก็จะได้ระมัดระวังตัวเอง
อืม
ในตอนที่เราไปดำน้ำเราก็อาจจะระวังตัวเองมากขึ้นว่าโอ้มันอาจจะเกิดอันตรายได้นะพอเราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังการที่เราจะเกิดอะไรขึ้นที่เป็นความไม่ปลอดภัยมันก็จะได้น้อยลงตามแฟกต์หรือความเป็นจริงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมโอเคอันนี้เป็นเรื่องดำน้ำเนอะแต่ว่าอยากถามพี่อีฟอีกอย่างหนึ่งค่ะซึ่งคนรอบตัวแล้วอะจะพูดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆก็คือถ้าไปดูหมอดูเนอะแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ
หมอดูก็ทักในเรื่องความสัมพันธ์ว่าจะมีมือที่สามแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้มีหรือไม่มีแล้ว
ค่ะ
ดูแล้วเครียดค่ะพี่อีฟในประเด็นเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็มีคนที่แบบเครียดจริงๆอะพี่อีฟมีคำแนะนำไหมคะว่าทำยังไงดีนะ
อืมอืม ค่ะ การที่เราจะเชื่อคำพูดว่าเขาจะมีมือที่สามไหม
อืม
นั่นแปลว่าเราเองเราก็รู้สึกไม่ได้มั่นคงอยู่แล้วกับความสัมพันธ์แปลว่ามันคงแบบมีส่วนที่มันเว้ามันแหว่งที่ทำให้เรารู้สึกเอออ๋อว่าเอ๊ะหรือมันอาจจะจริงก็ได้นั่นแปลว่าเราไม่ได้เชื่อมั่น
อืม อือหือ
กับคนที่เราแบบใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
คำถามคือควรจะเชื่อไหมหรือใครจะตอบเรื่องนี้ได้ ว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า
อือหือ
หลายๆคนชอบใช้วิธีการเป็นนักสืบ
อื
ยิ่งสืบยิ่ง่ไม่สบายใจยิ่งไม่สบายใจก็ยิ่งกังวลกังวลมากๆก็ยิ่งเชื่อ
มใช อืม
ว่าสิ่งที่หมอดูทักเป็นจริงแน่ๆมันก็จะสร้างความอึดอัดให้อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
พออีกฝั่งหนึ่งรู้สึกอึดอัดจากเราเขาก็อาจจะมีมือที่สามจริงๆก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ยินมาเขาก็คงแค่บอกเราหรือ
อืม ค่ะ
inform เราว่ามันมีแนวโน้มแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นแบบนั้นจริงๆคนที่จะตอบเรื่องนี้ได้คือใครก็คงเป็นคนที่เราใช้ชีวิตด้วยว่ามันอาจจะมีโอกาสเป็นมือที่สามพี่มองเห็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือถ้าเราได้ยินแบบนั้นมาแล้วลองถามตัวเองก็ได้ว่ามันมีโอกาสเป็นแบบนั้นจริงไหม
อืม อืม
เรารู้จักกับเขามาเขาใช้ชีวิตมากับเราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยก็ควรฝึกตั้งคำถามจากสิ่งที่เราได้ยินหรือแม้กระทั่งกับสิ่งที่เราคิดถ้าเราฝึกตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้บ่อยๆอะไรเงี้ยเราจะได้มีชั้นกรองแล้วเราจะไม่ได้เชื่อ
อืม อืม
ซะทีเดียวหลังจากที่เราแบบได้ยินหรือเราคิดเรื่องนั้นขึ้นมาเพราะบางความคิดของเรามันก็ไม่ได้ดูน่าเชื่อถือมากใช่ไหมล่ะอืมค่ะ
อืม อ่าใช่ค่ะ ตั้งแต่เจนที่เจนดูดวงเรื่องดำน้ำนะคะแล้วเจนอ่ะก็กลับมา realize ตัวเองว่าฉันน่ะไม่ได้มีจิตใจที่ strong พอที่จะแบบดูดวงอ่ะเหมือนพอกลับมาคิดทบทวนกับตัวเองแล้วก็เลย
อืม
ไม่ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยอ่ะพี่อีฟ
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะไม่แม่นหรือว่าอะไรแต่คือรู้แล้วว่าใจฉันเองที่มันแบบว่ามันเชื่อง่ายมันไหวเอนง่ายมัน
อืม
sensitive มันก็เลยแบบงั้นตัดปัญหาไม่ดูแล้วกันอืม
อืม พี่ว่าการดูมันทำให้เราระมัดระวังตัวเองได้มากขึ้นได้หมายความว่าคือเรารู้ข้อมูลบางส่วนที่หมอดูให้เรามาเราไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม
reject หรือโยนมันทิ้งทั้งหมดแต่หมายความว่าเขาบอกอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังเออเราก็แค่ระมัดระวัง
อืม
ถ้าเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นกับเราเราก็แค่ต้องแบบป้องกันตัวเองไว้ตั้งแต่ต้นหรือถ้าเกิดสมมติว่าเขาบอกว่ามีโอกาสจะได้งานใหม่ที่มันดีขึ้นนะเราก็จะได้มองหาโอกาส
อ
คือืพี่มองว่ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบมันแย่ซะทีเดียวคือการที่เราไปดูหมอดูหรือการมูเตลูมันก็คงสร้างให้เราแบบมีความสบายใจแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราได้มาให้มันเป็นผลดีกับเราดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะอืม
ม อื เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับการดูดวงแต่ว่าเอาจริงๆมันเหมือนเจนคิดนะคะว่ามันก็เหมือนเป็นกุศโลบายให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็เหมือนตระหนักรู้ในวิถีชีวิตของตัวเองมากขึ้นด้วยไหมคะพี่อีฟคิดว่ามันเป็นแบบนั้นได้ไหม
อืม คือมันคงเป็นไอเดียแล้วกันเนาะคือเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนสำหรับพี่มากในการที่จะพูดประเด็นนี้แต่หมายความว่า
เออ ค่ะ
มันคงเป็นไอเดียบางอย่างให้เราแบบต้องทบทวนกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการโอ้เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ต้องแบบระวังนะไม่ปลอดภัยหรือโอ้เดี๋ยวเราจะ
อือหือ
ได้เจออะไรที่มันดีๆหรือจะได้เงินไหลมา
อืม
พี่ว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนเราสามารถเอามาเป็นไอเดียในการแบบทบทวนแล้วก็ตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วปรับตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อืมจริงค่ะ
คือไม่ว่าจะจิตแพทย์นักจิตหมอดูหรือการมูเตลูวัดใดก็ตามถ้าเราเลือกที่จะเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้น
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าหมอดูบอกว่าอ๋อนี่เดี๋ยวจะมีโอกาสได้งานใหม่นะแต่เราไม่สมัครงานงานใหม่มันจะมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าบอก
ค่ะ อืม
หมอดูบอกว่าเดี๋ยวเรามีโอกาสจะได้เงินก้อนเราไม่ทำอะไรเลยนอกจากการทำงานรูทีนมันจะมาได้ยังไง
อืม
สุดท้ายตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพี่รู้สึกว่าเวลาเราอยากได้อะไรเราจะต้องระมัดระวังอะไรเพื่อให้ชีวิตปลอดภัยมันก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วสุดท้ายอะค่ะพี่อีฟมันจะมีคำว่ามากไปพอดีอย่างเงี้ยพี่มี notice ไหมคะว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรามูมากเกินไปแล้วนะหรือว่าแบบเอ้ยเรามูกำลังพอดีเพื่อแบบให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองมากที่สุด
คือมันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยอะตอบยากมากเรื่องความมากไปน้อยไปหรือแบบไหนมันพอดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นไม้บรรทัดของแต่ละคนแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากๆอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะ
อืม
ให้หลายๆคนที่แบบฟัง EP นี้อยู่ก็อยากจะให้เน้นย้ำตรงที่สิ่งที่นำพาเราไป หาสิ่งเหล่านั้นก็ดีว่ามันเป็นปัญหายังไงนะไม่ว่าจะเป็นการมูการไปหาหมอดูไปหาจิตแพทย์หรือไปหานักจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องเหล่านั้นมันจะดีขึ้นได้เราจะสบายใจได้ก็ต่อเมื่อเรากลับมาจัดการกับปัญหาเพราะฉะนั้นอะไรที่นำพาให้เราไปตรงนั้นน่ะเราเองเราก็ต้องฝึกตั้งคำถามกับมันอยู่เหมือนกันเนาะว่ามันเป็นปัญหายังไงเพราะถ้าเราไปที่จุดปลายทางคือหาคนที่ทำให้เราสบายใจแต่ปัญหามันยังคงอยู่อะเราก็จะยิ่งแย่ไปกับมันเพราะเรารู้สึกว่าเรามีความหวังละว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแต่เรายังไม่ได้ลงมือแก้ปัญหา
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับเรามากนะไม่ว่าจะไปหาจิตแพทย์ไปหาหมอดูหรือไปหาใครก็ดีถ้าเราไม่คิดที่จะกลับมาจัดการที่ต้นตอของปัญหาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
มอีกคำถามสุดท้ายค่ะพี่อีฟ ถ้าสมมติว่าเรามีคนใกล้ชิดคนในครอบครัวโอ้สนิทมากเลยหรือเพื่อนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเธออาจจะมูเตลูมากก็ได้เพราะมันกระทบต่อ เราแหละคนรอบข้างแหละแล้วก็ดูเหมือนมันจะส่งผลกระทบต่อตัวเขาเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเตือนเขาได้อย่างไรดีคะเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะมันก็อาจจะค่อนข้างเตือนได้ยากต้องสนิทมากๆแหละถึงจะอยากเตือนเตือนยังไงดีคะพี่อีฟ
ค่ะ พี่ว่าก็เตือนผ่านเลนของความเป็นจริง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะหมายความว่า ก็อาจจะสะท้อนเขาได้ว่าแบบว่าสิ่งนี้ที่เขาทำอยู่เนี่ยมันกระทบกับเรายังไงเราอาจจะไม่ได้บอกว่าเขามูมากเกินไปเขาเชื่อมากเกินไปเพราะการไปต่อสู้กับความเชื่อมันเป็นอะไรที่เหมือนเราแบบว่า สู้อยู่กับอะไรก็ไม่รู้อ่ะเพราะความเชื่อมันเปลี่ยนแปลงยาก
อืม ค่ะ
ยิ่งเขาเชื่อมากๆแล้วเราไปสะกิดความเชื่อเขาเขาจะยิ่งขัดแย้งกับเรามันก็อาจจะแค่คุยหรือแจ้งเตือนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมองเห็นถึงผลกระทบว่ามันกำลังกระทบกับเขายังไงกระทบกับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีถ้าเขายังไม่รู้ตัวแล้วพอเราไปพูดเขาก็จะอ๋อ
อืม
เออมันอาจจะเยอะไปแล้วจริงๆหรือเขาอาจจะเห็นว่าเออใช่มันกำลังกระทบแต่เราเองเราก็ต้องเผื่อใจนะ
อ่า
เออว่าเขาเองเขาก็อาจจะรู้สึกว่าแล้วยังไงล่ะเขาไม่ได้มองเห็นว่ามันเป็นปัญหาแม้เราจะแบบมีการแจ้งเตือนเขาหรือเราอาจจะคุยกับเขาหรือบอกเขาแต่ถ้าเขายังรู้สึกว่าความเชื่อนั้นยังเป็นประโยชน์กับเขาอยู่เขาก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ได้ตระหนักกับสิ่งที่เราบอกก็ได้
อื
อืม
มสำหรับ
ค่ะ
episode นี้เชื่อว่าต้องมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังมากๆเลย และเจนก็อยากจะ disclaimer ไว้ท้ายคลิปนิดนึงว่าเอ้ยการที่เราพูดกันเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าอันไหนดีหรือไม่ดีนะคะ แต่เราแค่เห็นในหลากหลายมุมมองมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองค่ะสำหรับคุณผู้ฟังคนไหนนะคะ ที่เอ้ยมีประสบการณ์หรือว่าอยากมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android